ในแง่ของขาเข้าเย็ดเครูโบมากเลยอ่ะมิดฟิลด์ตัวรับอ่ะมิดฟิลด์ตรงกลางนี่คือไม่ไหวนะพอสกอตแม็กโทมิเนบาดเจ็บไปคนเดียวนี่เราโหรูรูโบมากเลยอ่ะเราต้องเสริมกลางรับเราต้องหาคนที่มายืนปักแทนแม็กโทมิเนได้บ้างแล้วก็เอดูอาโดกามาวินกาแม่งไปแล้วมาดริดเรียบร้อยแล้วอ่ะตามฝันของเด็กๆเขามีความใฝ่ฝันกับตรงนู้นอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องแปลกทีเนี้ยคนสุดท้ายที่เรามีข่าวคือรูเบนเนเวสของวูฟแฮมตันแล้วรูเบนเนเวสกับแมนยูไนเต็ดมันนิ่งไปเลยอ่ะแล้วก็มีรายงานมาด้วยว่าแมนยูมิดฟิลด์เชิงรับมิดฟิลด์ตัวต่ำน่าจะไปว่ากันในซัมเมอร์หน้าและเหมือนผมเห็นมาว่าโอเล่เนี่ยอาจจะแบบชื่นชอบในตัวของเดแคนไลท์อะไรแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นในซัมเมอร์นี้ว่าเราจะไปดึงเดแคนไลท์มาได้มันก็เลยเป็นแบบนี้ครับคือแมนยูกับรูเบนเนเวสเรายังรู้สึกว่าจะเอาจริงๆเหรอวะคือด้วยความที่ในช่วงซัมเมอร์ถ้าเรามีข่าวกับมิดฟิลด์ตัวรับมันคือเดแคนไลท์ที่ดูหนักๆอ่ะมันดูเดแคนไลท์คนเดียวนอกจากนั้นก็จะเป็นคนที่แฟนบอลอยากได้แล้วก็มามีเอดูอาโดกามาวินก้าอีกคนหนึ่งที่มีข่าวว่าจะเอาหรือสนใจตั้งแต่ช่วงยูโรลากมาเลยทีนี้พอไลท์ไม่ได้เพราะเรื่องเงินกามาวินก้าไม่ได้เพราะย้ายไปมาดริดแล้วรูเบนเนเวสที่เป็นสล็อตที่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นสล็อตที่เราให้ความสนใจจริงๆถ้าให้ความสนใจจริงๆก็น่าจะอยู่ในลำดับความสำคัญแบบที่รองลงมาง่ายๆคือสมมติ list มิดฟิลด์ตัวรับไว้ห้าคนโอเล่ list ไว้ให้แล้วส่งให้กับทีมงานไปรูเบนเนเวสอาจจะอยู่ลำดับที่สาม สี่หรือห้าไปเลยก็ได้อาจจะไม่ใช่ลำดับที่สองสมมติว่าหนึ่งเป็นเดแคนไลท์สองเป็นกามาวินก้าสามคงเป็นรูเบนเนเวสแล้วก็สี่ ห้าอะไรก็ว่ากันไปไม่รู้เหมือนกันและทีนี้ถ้าเกิดเราใช้เงินไปขนาดนี้แล้ว แล้วเราจะเอามิดฟิลด์ตัวรับมาสักคนหนึ่งโอเล่อาจจะมองว่าถ้าเกิดว่าซื้อรูเบนเนเวสมาซึ่งไม่ใช่ลำดับที่อยากได้มากที่สุดเนี่ยแล้วเราซื้อมันเลยมันอาจจะเป็นการเสียเงินโดยที่ยังไม่ขาดยังไม่จบหรือเปล่าเขาอาจจะมองว่าเดี๋ยวซัมเมอร์หน้าดูอนาคตเนมันย่ามาติดอีกทีถ้ามาติดไปซึ่งมีโอกาสไปนะเพราะมาติดน่าจะไม่ไหวแล้วแหละพอมาติดไปก็เป็นไปได้ที่อาจจะต้องลงตลาดแบบเต็มตัวก็คือต้องทุ่มแล้วก็รอไปสู้กับเชลซีในแง่ของเดแคนไลท์ไปเลยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงเพราะว่าเหมือนทุกอย่างอะแผนอะมันต้องมีการปรับเล็กๆน้อยๆจากการที่เราได้โรนัลโดที่อยู่นอกแผนนอกโปรเจกต์เข้ามาไงผมก็เลยไม่แน่ใจว่าการปรับหมากปรับแผนครั้งเนี้ยมันคือขยับตรงไหนบ้างส่วนไหนบ้างพอมันมีการตัดสินใจจากตรงนึงมีความชัดเจนจากอีกที่นึงมันก็เหมือนแบบเราก็ต้องขยับแผนตามอ่ะทุกคน get ใช่ไหมเราอาจจะไม่ถูกใจที่แม่งเอ้ยเราไม่ได้มิดฟิลด์ตัวรับมาเลยว่ะซัมเมอร์นี้ตายหาแน่เลยอะไรแบบนี้เราอาจจะมีอารมณ์ที่เซ็งเซ็งหงุดหงิดเกิดขึ้นได้อันนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะเราแฟนบอลเนาะแต่ไอ้เรื่องนั้นมันเรื่องเล็กเพราะว่าสำหรับแฟนบอลเดี๋ยวถ้าเกิดชนะเดี๋ยวเราก็ลืมมันเองอะถูกไหมว่ากันตามตรงเราไม่สามารถเอาปัจจัยที่ไม่คงที่อย่างความรู้สึกของมนุษย์ไปอยู่ในแผนได้อะเราจะมาแบบต้องทำทุกอย่างตามใจแฟนบอลอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ไงแม้แฟนบอลจะคือส่วนที่สำคัญเช่นกันของโลกฟุตบอลแต่ในแง่ของธุรกิจและทุกอย่างมันคือองค์กรอะมันต้องบริหารตามกระดาษตามสถิติตามตัวเลขที่วิเคราะห์กันมาตรงนี้เราก็ต้องค่อยๆเข้าใจแบบสโมสรว่าเขาต้องทำงานอะไรกันบ้างแฟนบอลอาจจะมีเสียอารมณ์ไปบ้างไม่ถูกใจไปบ้างแต่สุดท้ายเราก็ต้องเชียร์ ด้วยความที่แดเนียลเจมส์เนี่ยมีข่าวพัวพันกับลีดบรรลุข้อตกลงกับแมนยูไนเต็ดในการคว้าตัวแดเนียลเจมส์ไปร่วมทีมแล้วแดเนียลเจมส์เนี่ยอย่างเดียวที่เราต้องการจากเขาคือเรื่องของจังหวะสุดท้ายความเฉียบคมทั้งการเปิดการจ่ายและการยิงนี่คือสิ่งที่แดนเจมส์ต้องพัฒนาเวลาเราพูดกันเราก็จะคุยกันเรื่องนี้ตลอดเพราะว่าในแง่ของวินัยในแง่ของทัศนคติแดนเจมส์มันโอเคทุกอย่างเหลือแค่เขาต้อง up ขึ้นไปกว่านี้ให้ได้แต่ไม่ได้หมายความว่าเราควรจะขายเขาออกไปนึกออกไหม feel ผมผมไม่เคยคิดว่าเฮ้ยยูไนเต็ดแม่งต้องขายแดนเจมส์ออกไปผมไม่เคยคิดถึงแบบนั้นผมไม่เคยคิดเลยว่ายูไนเต็ดแม่งจะขายแดนเจมส์ออกภายในซัมเมอร์เนี้ยผมช็อกมากเลยนะเว้ยกับข่าวที่ผมเห็นว่าแดเนียลเจมส์เตรียมย้ายไปอยู่กับลีดยูไนเต็ดแค่ผมเห็นข่าวว่าเตรียมย้ายไปอยู่แบบถาวรไม่ใช่การยืมตัวผมยังแบบเฮ้ยบ้ามึงไปจริงๆเลยเหรอวะผมอยากให้เขาถูกปล่อยยืมตัวในซัมเมอร์นี้นะวันนั้นผมพูดแบบนี้ในไลฟ์ถ้าใครอยู่ในไลฟ์หลังเกมจะจำได้เพราะว่าสล็อตตอนเนี้ยมันดูทับกันไปหมดแล้วแดนเจมส์อะถ้าเกิดเขาลงไปแล้วทำไม่ได้ไม่มีพื้นที่เขาต้องไปเล่นฝั่งขวาทั้งๆที่เขาถนัดเล่นฝั่งซ้ายมากกว่ามันคือการเล่นเพื่อไปแก้ปัญหาทั้งๆที่ตัวเขามันอยู่ในช่วงต้องพัฒนาผมเห็นแล้วผมก็เห็นใจว่ะผมก็อยากให้เขาไปอยู่ในจุดที่เขาสามารถพัฒนาตัวเองได้มีโอกาสลงสนามอย่างสม่ำเสมอผมก็เลยมองว่าเฮ้ยปล่อยแดนเจมส์ยืมตัวไปดีกว่าถามผมถ้าผมอยากปล่อยแดนเจมส์ออกไปผมว่าไปไหนดีผมจำได้ว่าแดเนียลเจมส์กับลีดยูไนเต็ดอะมันเคยไปเปิดตัวแบบชูเสื้อทำคลิปกันแล้วเพียงแต่ตอนนั้นซวอนซีกับลีดไม่รู้มีปัญหาอะไรกันสุดท้ายกลายเป็นว่าดิวล่มเจมไม่ได้ย้ายไปอยู่กับลีดก็เลยต้องอยู่กับสวอนซีต่อแล้วถัดมาน่าจะฤดูกาลถัดมาเป็นยูไนเต็ดที่ไปเอาเจมเข้ามาผมจำภาพนี้ได้แล้วผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเจมเคยจะไปอยู่ลีดหมายความว่าบีเอลซ่าต้องเห็นอะไรในตัวเด็กคนนี้แล้วความเป็นบีเอลซ่าวิธีการที่เขาใช้มันคือเรื่องพลังงานซึ่งเจมเรื่องพลังงานแม่งคือยืนหนึ่งอยู่แล้วใจสู้ไม่กลัวใครไอ้นี่คือจุดเด่นจุดดีของแดเนียลเจมส์ทัศนคติดีด้วยถ้าเกิดเด็กคนนี้ที่มีความคิดมีวิธีการแบบนี้ไปอยู่กับบีเอลซ่าผมว่าเขาน่าจะดึงอะไรขึ้นมาให้แบบเจมส์แม่งดีกว่านี้ได้ก็เลยคิดว่าอะถ้าแดนเจมส์ที่อยู่ตรงนี้แล้วโอกาสมันน้อยมันไม่มีโอกาสให้ลงเล่นแบบสม่ำเสมอเพื่อพัฒนาตัวเองก็อยากจะให้เจมส์เนี่ยไปมีโอกาสที่มากกว่านี้และเป็นลีดยูไนเต็ดที่ผมมาอยากให้เขาไปแต่ในฐานะยืมตัวเว้ยทุกคนผมตั้งคำถามผมงงมากว่าถึงขั้นขายเลยเหรอและแน่นอนผมค่อนข้างมั่นใจว่าไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของโอเล่หรือว่าโอเล่ไม่เอาแต่ผมเชื่อว่ามันเป็นการตัดสินใจเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทั้งสองฝ่ายถ้าถามตัวผมถามว่าอยากจะขายอยากจะปล่อยทิ้งเพราะเล่นไม่ได้ไหมผมว่าไม่ใช่เหตุผลนั้นผมว่าโอเล่อาจจะตั้งใจอยากให้แดนเจมถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่แล้วแต่ทางลีดยูไนเต็ดที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาเนี่ยเขายื่นเข้ามาด้วยจำนวนเงินที่มันก็ไม่น้อยผมว่าด้วยเหตุผลตรงเนี้ยมันก็เลยเหมือนเป็นการตอบโจทย์กับที่ซัมเมอร์นี้ยูไนเต็ดเองก็ลงทุนไปเยอะซื้อนักเตะเข้ามาเยอะอาจจะใช้วิธีการผ่อนจ่ายไอ้เรื่องวิธีการจ่ายช่างมันแต่เราก็ใช้เงินกันไปกว่าร้อยล้านปอนด์แล้วค่าเหนื่อยก็สูงพอสมควรดังนั้นสิ่งที่ยูไนเต็ดต้องทำคือการต้องผ่องถ่ายนักเตะออกไปบ้างและพอลีดยูไนเต็ดยื่นเข้ามามันก็เลยอาจจะทำให้ยูไนเต็ดมาพิจารณากันแล้วก็ลองดูว่าเฮ้ยด้วยตัวเลขเงินเท่านี้แดเนียลเจมส์อนาคตของเขา มันยังไงดี พอทุกคนได้นั่งอยู่ในห้องเดียวกันนั่งอยู่บนโต๊ะเจรจาโอเลกุน่าโซชาก็อาจจะมีการโยนคำถามกันไปมาว่าเฮ้ยใครยื่นข้อเสนอมาอ่ะเป็นทีมนี้ยื่นมาเท่าไหร่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ามี option อีกห้าล้านอะไรอย่างเงี้ยมันถือเป็นตัวเลขที่โอเคนะเราว่ากับตัวเลขที่สโมสรจะได้เข้ามาในแง่ของการบริหารการใช้เงินอะไรแบบนี้มันดูดีพอสมควรแล้วก็ถามโอเล่ว่าอ้าวแล้วโอเล่คุณมองอนาคตเด็กคนนี้ไว้ยังไงฤดูกาลนี้คุณให้โอกาสเด็กคนนี้ได้มากพอไหมซึ่งถ้าเกิดไปว่ากันตามตรงนะถ้าแรดฟอร์ดกลับมามีโรนัลโดอีกมีอองโตนี่มาซิยาลที่รอดูไม่รู้จะยังไงมีเจดอนซานโชที่เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่เอาจริงๆแดเนียลเจมส์อยู่ลำดับที่เท่าไหร่วะแดเนียลเจมส์อยู่ลำดับที่เท่าไหร่ของตัวสำรองด้วยนะไม่ใช่ของตัวจริงเพราะถ้าเกิดเรานึกถึงขุมกำลังตัวจริงขวาซานโชซ้ายแรดฟอร์ดหน้าเป้าเป็น ซี อาร์ เซเว่น แม่งเต็มสล็อตแล้วนะสำรองเรามีใครอะมาซิยาลอีกนั่นแหละฮะในไลน์ของแดเนียลเจมส์พอคุยกันจริงๆดูถึงขุมกำลังโอเล่ก็คงจะบอกว่าผมการันตีตำแหน่งตัวจริงให้แดเนียลเจมส์ไม่ได้จริงๆถ้าเกิดตกทั้ง เอฟ เอ คัพและคาราบาวคัพแดเนียลเจมส์จะแทบไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงต่อให้เกมสัปดาห์นี้ได้ลงแต่เกมสัปดาห์หน้าก็ต้องลุ้นอีกนะและถ้าเทียบกับสมมติปล่อยไปอยู่กับลีดยูไนเต็ดหรือทีมที่มาสนใจตัวเขาและการันตีให้เขาได้ว่าถ้าคุณมาเต็มที่คุณแค่ตัวจริงกับสำรองถ้าคุณดีพอคุณตัวจริงได้แต่ถ้าคุณฟอร์มไม่ดีคุณก็ต้องไปเบียดแย่งในมานั่งสำรองแต่คุณเป็นสำรองลำดับที่หนึ่งมันคือความต่างเลยนะหมายความว่าการได้เดินออกไปมันคือเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับตัวนักเตะอย่างแน่นอนแล้วลีดยูไนเต็ดตอนนี้ผู้จัดการทีมคือมาเซโล บิเอลซาแดเนียลเจมส์ที่อายุ ยี่สิบ ต้นๆต้องการเกมการแข่งขันต้องการการลงสนามอย่างสม่ำเสมอเพื่อจะพัฒนาขึ้นไปอีกและการได้ไปอยู่กับผู้จัดการทีมอย่างมาเซโล บิเอลซาผมว่ามันเป็นทางเลือกทางออกที่ดีมากๆและน่าจะดีที่สุดด้วยสำหรับตัวเขาพวกเราแฟนบอลน่ะรู้สึกใจหายตัวผมก็รู้สึกใจหายก็ขออวยพรให้แดเนียลเจมส์ประสบความสำเร็จนะขอให้พัฒนาแล้วก็ยกระดับฝีเท้ามาให้ทุกคนได้เห็นว่าเฮ้ยพอคุณมีโอกาสคุณทำมันได้จริงๆผมเป็นกำลังใจให้เด็กคนนี้จริงๆถ้าเกิดใครตามช่องสับหลอกอ่ะก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ไลฟ์สดบ่อยใช่ไหมแต่ผมมีทำคลิปอ่ะผมจะทำคลิปแล้วก็จะพูดถึงเรื่องทัศนคติอ่ะแล้วแดนเจมส์อ่ะจะเป็นประจำเลยอ่ะจะมาโผล่อยู่ตลอดว่าความสามารถทักษะกูไม่ได้สู้ใครได้อ่ะแต่ถ้าเกิดว่ากันถึงความพยายามอ่ะกูแม่งไม่เคยยอมใครจริงๆอ่ะนี่คือจุดดีของเด็กคนนี้แล้วผมว่าแม่งมันเป็นจุดที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่ามีพลังอ่ะเวลาเราอยู่กับคนที่แม่งขยันแบบขยันชิบหายขยันโดยที่มึงวิ่งแม่งอยู่นั่นอ่ะวานบิซาก้าที่เป็นแบ็คจ่ายบอลให้กูพลาดไม่เป็นไรเดี๋ยวกูวิ่งไปไล่ให้ข้างหน้ากูเจอเวอร์จิลฟานไดกูต้องปะทะกูวิ่งชนเลยกูวิ่งใส่เลยคือแม่งไม่กลัวใครอ่ะใจแม่งใหญ่เกินตัวมากแดเนียลเจมส์ผม respect เด็กคนนี้มากผมชอบมากแล้วผมนึกถึงยุคเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันน่ะยุคเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันถ้าเกิดเราพูดถึงนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์แน่นอนว่าก็มีแต่ เวลาเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันคุมลูกทีมหรือซื้อนักเตะแต่ละคนเข้ามาอยู่ในทีมอ่ะมันจะไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ทั้งทีมแต่มันจะมีนักเตะลักษณะแบบแดเนียลเจมส์อ่ะที่แนวคิด mindset ความพยายามความมุ่งมั่นเอาใจนำอ่ะมีหัวจิตหัวใจที่แข็งแรงอ่ะในการเป็นตัวนำเพื่อแบบลงสนามอ่ะแล้วเซอร์ชอบนักเตะแบบนี้อย่างดาเรนเฟลตเชอร์อย่างพาร์คจีซองพาร์คจีซองความสามารถมีนะแต่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันส่งเขาไปทำหน้าที่แบบไล่ประกบปีโล่อ่ะพาร์คจีซองเป็นตัวรุกยิงประตูได้สร้างสรรค์เกมได้ถ้าเกิดเราอีโก้ซะหน่อยเราเป็นปาร์คเราก็จะบอกว่าเฮ้ยป๋าผมอยากยิงประตูบ้างอ่ะผมอยากขึ้นไปมีส่วนร่วมกับโรนัลโดลูนี่อ่ะทำไมให้ผมวิ่งไล่คนอื่นอย่างเดียวทำไมไม่ให้มิดฟิลด์ไปทำหน้าที่นี้ล่ะคุณคิดว่าปาร์คจีซองจะอยู่ถึงทุกวันนั้นไหมปาร์คยังไงก็ต้องโดนปล่อยออกถูกไหมแต่ปาร์คไม่เคยบ่นและทำงานอย่างหนักปีโลแทบจะหลอนอ่ะคือแดนเจมอ่ะมันเป็นร่างทรงแบบนักเตะในยุคเซอร์อเล็กที่ไม่ได้เก่งมากแต่พร้อมจะพัฒนาตัวเองและทำทุกอย่างเต็มที่แบบเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาอยู่ในสนามเราก็เลยแบบสัมผัสกับอะไรแบบนี้แล้วก็โอ้โหแอบมีแบบแดเนียลเจมไปแล้วหรอแต่ก็ให้กำลังใจอวยพรขอให้เจมแบบประสบความสำเร็จพี่โดคือเรารู้กันอยู่แล้วว่าเขาย้ายมาอยู่กับยูไนเต็ดเพียงแต่ว่าวันนี้สโมสรมีแบบยืนยันอีกทีนึงว่าแบบเราบรรลุเราคว้าตัวโรนัลโด้พร้อมแจ้งเรื่องสัญญาว่าคว้าตัวเขามาด้วยระยะเวลาสัญญาสองปีพร้อมออปชั่นอีกหนึ่งปีก็ชัดเจนว่าใครที่แบบกลัวจะไม่ใช่ว่ะกลัวจะบรรลุข้อตกลงแล้วแม่งไปดิวล่มหรือเปล่าวะอันนี้น่าจะชัดเจนแล้วแหละว่าสโมสรคว้าตัวโรนัลโด้มาร่วมทีมได้แล้วก็น่าจะรอพักเบรกทีมชาติเสร็จเขาน่าจะมาซึ่งก็ประมาณวันที่แปดที่เก้ากันยาครับรอจบโปรแกรมทีมชาติฟีฟ่าเดย์ไปก่อนโรนัลโดก็อาจจะมาเซ็นสัญญามาชูทรงชูเสื้อไม่รู้จะมีหรือเปล่าด้วยชูเสื้ออาจจะเหมือนวารานหรือเปล่าก็เปิดตัวในสนามและโรนัลโดไม่รู้จะพิเศษกว่านั้นหรือเปล่าคือเกมเจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยอาจจะเปิดตัวด้วยการลงเป็นตัวจริงเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่วันนี้สิ่งที่โรนัลโดแม่ง impact กับใจแมนยูทุกๆคนมันคือการที่เขาโพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวคือหลักๆใจความมันก็แบบก็รู้สึกยินดีพูดความรู้สึกไม่ออกมันเป็นความรู้สึกที่ประทับใจมากผมเริ่มต้นหลายๆอย่างกับที่นี่ทั้งคว้าแชมป์ลีกลงเล่นกับทีมชาติโปรตุเกสลงเล่นกับแมนยูอะไรแบบเนี้ยคว้าแชมป์คว้ารางวัลทั้งบัลลงดอร์ทั้งอะไรมากมายมันเริ่มจากที่นี่แล้วก็มีแฟนๆที่อยู่บนอัฒจันทร์ที่โอลด์แทฟฟอร์ดให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดเขาก็พูดถึงความรู้สึกพยายามอธิบายถึงความรู้สึกที่ที่เขาพอจะเล่าออกมาได้มันก็เป็นความรู้สึกปลื้มปิติดีใจกับแฟนๆแหละแล้วก็เหมือนเป็นการกล่าวทักทายแฟนๆว่าผมกลับมาที่นี่และมีการยืนยันว่าไอ้ประวัติศาสตร์ก่อนหน้านี้ที่เขาเคยขีดเขียนเอาไว้อะมันทำไปแล้วมันเป็นมันกลายเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วเรื่องความสำเร็จใช่เขาเคยทำแต่ผมจะมาเริ่มขีดเขียนมันใหม่เรามาเริ่มทำมันใหม่อีกครั้งที่นี่ต้องกลับมาประสบความสำเร็จแล้วเหมือนประมาณว่าเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวผมให้สัญญาอะไรประมาณเนี้ยก็โรนัลโดเอาง่ายๆโรนัลโดประกาศครับว่าผมพร้อมจะพาที่นี่ประสบความสำเร็จอะไรทำนองนั้นก็เดี๋ยวรอดูตามที่เขาบอกสุดท้ายเขามีแบบตามจดหมายภาษาไทยมันคือปอลอแล้วปอลอตรงนี้คือไฮไลท์มันคือไฮไลท์ที่ทำให้ทุกคนแม่งแบบไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งแบบทุกคนแม่งต้องวลีเนี้ยแม่งต้องวลีนี้อารมณ์นี้เท่านั้นแบบเชี่ยโด โคตรกินใจคือการที่บอกว่าปอลอทั้งหมดนี้เพื่อคุณหรือทั้งหมดนี้เพื่อบอสเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเย็ดเชี่ยมันยิ่งแบบกระแทกใจแฟนผีมันยิ่งตอกย้ำอ่ะไอ้ข่าวที่เราเห็นมาว่าคนสำคัญของเรื่องนี้คือเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันพอเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันรู้แต่เท่าที่ดูนะไม่ใช่แค่แบบเซอร์รู้แล้วก็เดินเรื่องเหมือนพอโอเล่รู้ข่าวที่ผมอ่านมาที่ผมฟังจากพี่ๆที่คุยกันมาเขาบอกพอโอเล่รู้อ่ะเขาก็โทรหาเอ็ดวูดเวิร์ดเพื่อบอกว่าโรนัลโดจะไปเนี่ยเราทำยังไงได้บ้างเพื่อที่จะพาเขามาคุณพอที่จะไปเอาเอกสารเอาข้อเสนอที่โรนัลโดต้องการหรือว่าที่เมนเดสต้องการอะไรแบบนี้เอาเข้ามาให้เราดูได้ไหมให้เรามาจัดการกันได้ไหมเหมือนโอเล่น่าจะโทรหาเอ็ดวูดเวิร์ดแล้วเอ็ดวูดเวิร์ดก็คงจะบอกทีมงานแล้วโอเล่หรือใครไม่รู้แหละน่าจะโทรหาป่าด้วยมั้งผมไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนโทรบอกเรื่องนี้หรือแกรู้เองแต่ทันทีที่เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันรู้เรื่องนี้เขาก็โทรหาโรนัลโดเพื่อโน้มน้าวให้โดกลับมาที่นี่อย่าไปอยู่กับแมนซิตี้และบอกในสโมสรยูไนเต็ดน่าจะโทรหาพวกเกลเซอร์เลยด้วยซ้ำให้เอาตัวโรนัลโดมาให้ได้และถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เดี๋ยวมีไดเป่าผมอะไรทำนองนั้นไปจัดการเอาลูกกูมาให้ได้ทำนองนั้นเฟอร์กี้เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการพาโรนัลโดมาผมไม่รู้หรอกว่าโรนัลโดตอนแรกเขาคิดยังไงเดี๋ยวรอเขาเป็นคนพูดเองเราจะไม่คาดเดาแต่ที่สำคัญคือพอโรนัลโดได้คุยกับเซอร์อเล็กอะทุกอย่างมันคือแบบโรนัลโดเขานับถือเซอร์อเล็กเหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งอะเหมือนเป็นพ่อบังเกิดเกล้าแล้วเซอร์อเล็กก็มองโรนัลโดเหมือนเป็นลูกในไส้อะมันคือแบบความสัมพันธ์สายใยของสองคนนี้มันคือตัดไม่ขาดแล้วสองคนนี้เขาอยู่ด้วยกันเขาเห็นกันตั้งแต่วันที่โรนัลโดแม่งเป็นดาวรุ่งอะเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันเอาโรนัลโดมาแล้วก็มาขัดเกลาอะในวันที่มีปัญหาก็เอาตัวเข้าไปช่วยแก้ปัญหาทั้งกับในทีมทั้งกับข้างนอกเขาช่วยหมดแล้วก็พาโรนัลโดจนขยับขึ้นมาอยู่ในจุดที่เป็นนักเตะค่าตัวระดับสถิติโลกตอนนั้นคือแปดสิบล้านปอนด์พอความสัมพันธ์มันดีกันมาตลอดในนัดชิงที่ยูโรอ่ะยูโรสองพันสิบหกที่โรนัลโดได้แชมป์ยูโรกับโปรตุเกสอ่ะเฟอร์กี้ใครจำภาพได้มั่งเฟอร์กี้ที่ยืนอยู่ตรงสแตนอ่ะแล้วรอนักเตะโปรตุเกสเดินลงมาเรื่อยๆอ่ะเฟอร์กี้ไปยืนชะเง้ออ่ะอาจจะมีทักทายเปเป้มีทักทายนานี่ลูกศิษย์เก่าแต่คนที่เขารอคนสุดท้ายมันคือ ซี อาร์ เซเว่น อ่ะยืนชะเง้ออ่ะนึกถึงภาพแบบเป็นเด็กๆที่ยืนรอคอยอะไรบางอย่างอ่ะก็ยืนแบบชะเง้อมองเมื่อไหร่โรนัลโดจะมาอะไรแบบเนี้ยใครจำภาพนั้นได้แม่งคือแบบโหเป็น moment ที่ดีมากแล้วพอโรนัลโดเดินลงมาปุ๊บแบบเฮ้ยโรนัลโดโรนัลโดหันมาโรนัลโดก็ตบเฮ้ยแล้วก็แบบกอดกันแสดงความยินดีกันโหเป็นภาพที่โคตรฟินโคตรดีสุดท้ายก็กลายเป็นว่าโรนัลโดกลับมาอยู่กับยูไนเต็ดอีกครั้งและเขาก็บอกแล้วว่าเขาจะมาขีดเขียนประวัติศาสตร์บทใหม่ทุกคนรอดูไว้ได้เลยปอลอทั้งหมดนี้เพื่อคุณอเล็กเฟอร์กูสันยัดแค่ทุกคนกดเลขเจ็ดมาให้โรนัลโดหน่อยผมไม่รู้แหละแต่ผมคิดว่าแม่งต้องเบอร์เจ็ดใครประทับใจมากๆกับโรนัลโดกดเลขเจ็ดให้ทีผมแม่งอินกับโรนัลโดมากๆสารภาพเลยโคตรอิน